เอ่อโอเคผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับกับเริ่มกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้ววันนี้พบกับเกม Minecraft กันอีกว่ามันมีชื่อว่า ชื่อว่า My Mini Carpathia นะผม จะเอ่อเปิดเทอมกันแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังมีคลิปอยู่นะครับผมที่ผมต้องมาทำเยอะแยะเลย ตอนนี้ผมให้คุณผู้ชมน่าจะพักเที่ยงกันแล้วแหละเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะผมก็สามารถดูคลิปได้เนาะ วันนี้วันนี้วันนี้เป็นวันลงวันนี้อันนี้คุณผู้ชมน่าจะเปิดเทอมแล้วเนาะ โอเคผมก็อันดับแรกเลยผมถ้าเปิดเทอมถ้าโรงเรียนคุณผู้ชมเปิดเทอมผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งมาดูคลิปนะไม่งั้นเดี๋ยวครูด่านะครับ หรือบางคนอาจจะอาจจะแบบว่า บางทีโรงเรียนของคุณผู้ชมบางคนอาจจะแบบว่าอาจจะต้องฝากฝากมือถือกับคุณครูหรือไม่ก็คุณครูอาจจะเดินมาเก็บโทรศัพท์ก่อนเข้าเรียนต้องมีบ้างนะครับ นี่ก็เป็นอ่าเป็นเรือเล็กๆของนี้ผมเรือคาเพเทียแบบเล็กๆนะ นี่ครับผมเรือคาเพเทียนะครับ เป็นไงครับ ก็ตอนนี้บางทีโรงเรียนคุณผู้ชมนะผมอาจจะเปิดเทอมแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะก็อาจจะก็ยังมีคลิปอยู่เนาะบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมผมไม่ได้ไปเรียนผมก็บอกเลยครับว่าผม ผมจริงๆผมเรียนจบแล้วนะตอนนี้ ผมบอกว่าผมจริงๆผมเรียนจบแล้วนะ ผมจบม หก แล้วผมกำลังจะขึ้นมหาลัยนะผม เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมบางคนนะผมอาจจะได้แบบว่า ดูคลิปกับเพื่อนก็ได้เนาะผมยังมีคลิปให้ดูอีกตั้งเยอะแยะเลยนะครับผม เราบอกเพื่อนว่าฝากกดติดตามช่อง DVG Channel Review ด้วยนะครับผมบอกเพื่อน โอเคผมขอบอกสำหรับเพื่อนของคุณผู้ชมบางคนนะผมที่อยากติดตามผมก็ติดตามช่อง DVG Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ กดติดตามช่อง DVG Channel Review ด้วยนะครับผม ช่องนี้จะเกี่ยวกับการรีวิวของนะครับ ช่องนี้จะเกี่ยวกับการรีวิวของนะครับ เชื่อว่าบางทีโรงเรียนคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเปิดเทอมแล้วก็ยัง ก็มีนะผมบางคนที่อาจจะต้องเรียนออนไลน์ก็ยังมีนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะไปเรียนบ้างก็มีเนาะบางทีก็อาจจะมีเรียนออนไลน์บ้างอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ พอดีเรียนสวคนะผมน้องสาวผมเนาะ และตอนนี้ผมก็บอกเลยว่าผมเรียนจบแล้วนะครับ ผมก็บอกเลยว่า บอกเลยว่ายังมีคลิป อื่นๆมาให้ดูตั้งเยอะแยะเลยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะจะอดดูนะครับ ก็ยังมีคลิปมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับผม แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับผมนั่นก็คือ คุณผู้ชมจะต้องเรียนให้ให้เสร็จก่อนนะครับ ต้องมีต้องมี ต้องเรียนให้จบก่อนต้องเรียนต้องเรียนให้ต้องเรียนให้เสร็จก่อน ต้องเรียนให้เสร็จก่อนเนาะ เวลาเลิกเรียนก็อ่าค่อยมาดูคลิปผมก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าติดตามช่องผมอยู่ก็ได้ แต่ว่าแต่ว่าอาจจะแบบบางทีอาจจะว่ายังไม่ได้ดูคลิปเลยอย่างเงี้ยเนาะคุณครูเดินมาเก็บโทรศัพท์ก่อน แต่ก็ต้องฝากโทรศัพท์กับคุณครูก่อนนะครับผมอย่าอย่าแอบอย่าอย่าแอบเอาอย่าอย่าเอาโทรศัพท์มาผมตอนที่คุณครูไม่รู้ตัวนะครับผมแบบนี้มีหวังคือโดน ครูด่าได้เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ก็ตั้งใจเรียนทุกคนนะครับผมขออวยพรณที่นี้เลยนะครับ สำหรับโรงเรียนของคุณผู้ชมผมที่เปิดเรียนแล้วนะครับผมหรือเปิดเทอมแล้วนะครับผมหรือต้องไปโรงเรียนนะครับผมไม่มีเวลามาดูคลิปเหมือนตอนช่วงปิดเทอมเนาะ ก็บอกเลยว่า ก็บอกเลยนะครับว่า ต้องก่อนต้องผม ก่อนอื่นต้องตั้งใจเรียนก่อนนะครับผม ก่อนอื่นก็คือตั้งใจเรียนก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็ เรียนหนังสือก่อนเนาะเพราะว่าถ้าดูคลิปผมตอนนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์โดนครูด่าได้นะครับ หลายคนอาจจะสงหลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวทำไมพี่ DVG Channel ไม่ได้ไปเรียน ก็อยากจะบอกว่าผมเรียนจบแล้วนะจบม หก แล้วนะครับผมตอนนี้ ผมก็จบม หก แล้วนะครับผมก็ บอกเลยว่า บอกเลยว่า ผมก็จบม หก แล้วเนาะตอนนี้ผมกำลังจะต่อมหาลัยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ยังมีคลิปมาลง ลงคลิปนะผมต้อนรับเปิดเทอมนะครับผมก็เตรียมก็ ก็อยากก็อยากอยากจะบอกว่า ก่อนอื่นนะผมตั้งใจเรียนก่อนนะครับผมก็ เลิกเรียนแล้วค่อยดูคลิปกับพวกเพื่อนก็ได้นะครับผมให้คุณผู้ชมบางทีคุณผู้ชมอาจจะดูคลิปของผมกับพวกเพื่อนก็ได้เนาะ ชวนเพื่อนมาดูก็ได้แล้วบอกเพื่อนว่า เฮ้ยเพื่อนติดตามช่อง DVG Channel ด้วยนะ คนเนี้ยแคสแคสเกมแบบว่าดีมากลงคลิปก็เก่งอะไรเนาะ ก็บอกก็บอกเพื่อนก่อนนะครับว่าบางที เชื่อว่าบางบางทีคุณผู้ชมอาจจะเรียนออนไลน์ก็ยังมีเนาะ ก็อาจจะมีบ้างอะเนาะ
คุณตา
ก็มีเรียนออนไลน์บ้างก็มีเนาะ เชื่อว่า เชื่อว่าน่าจะมีนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเยอะอะเนาะ โอเค แล้วก็ผม โอเค ผมขอเล่าชีวิต อ๋อ พรุ่งนี้นะผม ถ้าพรุ่ง ถ้าวันเสาร์นี้ผม cast Roblox เนาะ ก็ต้อง cast เอ่อ map เกี่ยวกับโรงเรียนเนาะ เพราะว่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมเปิดเทอมอะเนาะ โอเค ก็คุณผู้ชมผมก็ต้องตั้งใจเรียนก่อนนะครับ ผมก็ ก็ยินดีนะผมที่ได้เปิดเทอมนะครับ ผมก็อาจจะมีวันที่แบบว่า สนุกกับพวกเพื่อนเนาะ แต่ว่าเวลาเลิกเรียนหรือยังอยู่ใครบางคนก็ที่ยังอยู่โรงเรียนหรือต้องทำเวรเนาะ ก็สามารถดูคลิปของผมได้นะครับ ผมก็บอกว่าชวนเพื่อนมาดูก็ได้ว่า ก็ชวนเพื่อนมาดูก็ได้นะผมเผื่อแล้วก็บอกแนะนำเพื่อนว่ากดติดตามช่อง DVG Channel ด้วย ฝาก
ป้าป้าให้เอาตัวใหม่
ฝากกดติดตามด้วย นะครับผมก็ ก็ให้เพื่อนกดติดตามช่องผมนะ แล้วบอกว่าเอ้ยฝากกดไลค์ช่อง DVG Channel ด้วย แล้วก็ กดติดตามช่องเขาด้วย กด Subscribe ด้วยอะไรนะ กดแชร์ด้วยอะไรนะเนาะ แล้วบอกว่าเอ้ย พี่ พี่คนเนี้ยจะลงทุกวัน วันเสาร์ วันจะลงทั้งวันทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เนาะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ช่อง DVG Channel Review ก็ไม่เห็นมีใครติดตามเลย แต่ก็ ตอนแรกผมก็อาจจะอยากจะลบช่องนี้ออกเนาะ เพราะหนึ่งคือ ไม่มีใครติดตามเนาะ ก็อาจจะไม่มีใครรู้จักหรอก ก็ไม่เป็นไร ก็บอกเลยว่าช่อง ช่อง DVG Channel ก็จะทำการลบคลิป ลบ เอ้ย ลบช่องไปให้หมดเลยเนาะ เพราะหนึ่งคือไม่มีใครติดตามเนาะ ขอ ขอแจ้งเหตุร้ายเลยนะครับ โอเค ผมก็ประมาณเนี้ยเนาะ ก็โอเคครับ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับให้ผม แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับนะผมก็ ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ โอเคครับ